หลายคนกำลังคิดว่าเราอายุ สามสิบ กว่า สี่สิบ แล้วทำไมสิวยังมา เพราะมันเกิดจากสาเหตุเนี่ยเองแหละ หลายคนเป็นสิวมามากกว่า สิบ ปีแล้วนะคะ เป็นเรื้อรังนะคะ คลิปนี้มีคำตอบมาฝาก เหตุของการเกิดสิวที่ส่วนใหญ่ไม่เคยรู้มาก่อน แต่พอรู้แล้วแล้วแก้อย่างตรงจุดสิวจะหยุดขึ้นซ้ำซากทันที แต่ถ้าไม่รู้แล้วแก้ไม่ตรงจุดก็จะรักษาไปเรื่อยเสียเงินไปหลักหลายล้านแล้วก็ยังไม่หายเลย หนึ่ง เวลาเป็นสิวจะชอบเป็นไตๆไม่มีหัว จะไม่ค่อยมีผดค่ะ จะจะเป็นแบบไตๆแล้วก็จะชอบขึ้นตามแนวกรามล่างนะคะ รอบปาก เวลาเงยหน้ามานะคะ ตรงคอสิวจะเยอะมากนะคะ บางคนเนี่ยเริ่มลามไปข้างแก้มเป็นแถบหลายคนนึกว่าแพ้แมสแต่ไม่ใช่ค่ะ สอง ประจำเดือนจะมาไม่ค่อยตรงมาไม่ค่อยสม่ำเสมอนะคะ เป็นอาการ พี ซี โอ เอส ค่ะ ถุงน้ำในรังไข่หลายใบ กินวิตามินทั่วไปมักจะไม่ค่อยเห็นผล ไปตามกินยาก็อันตราย บางคนรักษามาหลายอย่างแล้ว กล่องนี้เป็นสารสกัดธรรมชาติที่มีการวิจัยรองรับ เป็นวิตามินที่ช่วยลดสิว เวลายุบแล้วก็คือยุบเลย ไม่ทำให้สิวเห่อออกมาก่อน รอยก็เลยจางเร็ว ดูทานแล้วชอบมากๆ เพราะว่าขาวกระจ่างใสออร่าขึ้นมาก ผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล แต่หลายคนที่ทานกลับมาบอกกันว่าชอบมากๆ เพราะถ้าไม่รู้สูตรนี้ก็จะเป็นสิวซ้ำซากมาหลายปีหมดเงินไปเยอะมาก แต่พอรู้จักกล่องนี้นะคะ เขาจะช่วยปรับสมดุลข้างในร่างกาย ต้านอนุมูลอิสระ นอกจากจะดีจากข้างในแล้วยังช่วยปูพื้นฐานผิวให้แข็งแรง รูขุมขนนี่หุบเล็กกระชับเลย อย่ารอช้า ยิ่งทานเร็ว ยิ่งเห็นผลเร็ว อย่าให้สิวซ้ำซาก ไม่อย่างนั้นน่ะจะเป็นหลุมสิวเยอะ ลำพังแค่รอยสิวอะยังไม่เท่าไหร่ แต่ใครอะเป็นหลุมจะรู้สึกกังวล รีบดูแลค่ะ